ผู้ดูแลวิหารแก้ว โลกมนุษย์ในยุคปัจจุบันไม่ได้ล่มสลายด้วยเสียงดัง แต่มันค่อยๆ เสื่อมจากภายใน ระบบเศรษฐกิจเร่งจนลืมคำว่าพอ ระบบการเงินสะสมจนหนัก การปกครองแตกแยก การศึกษาสอนให้จำมากกว่ารู้ คุณธรรมและจริยธรรมอ่อนแรงลงอย่างเงียบงัน เมื่อทุกระบบหนักเกินจะเคลื่อนไหว สิ่งที่โลกต้องการไม่ใช่คำสั่งใหม่ แต่คือความเบา บนยอดเขาที่ลมพัดช้า มีสถานที่หนึ่งตั้งอยู่อย่างโปร่งใส ผู้คนเรียกมันว่า วิหารแก้ว ไม่ใช่วิหารแห่งการบูชา แต่เป็นพื้นที่สำหรับการล้าง ผู้ดูแลสถานที่นี้มีชื่อเรียบง่าย ผู้ดูแลวิหารแก้ว ผู้มีจิตบริสุทธิ์ เธอไม่เรียกตนเองว่าเทพ ไม่รับการยกย่อง ไม่อ้างอำนาจ หน้าที่ของเธอมีเพียงอย่างเดียว คือดูแลความใสของพื้นที่ วิหารสร้างจากวัสดุโปร่งแสง พื้นหินอ่อนสีขาวสะอาด เทียนขาววางบนเชิงเทียนแก้ว ซุ้มดอกไม้สีขาว ดอกแก้ว ดอกลิลลี่ ดอกไม้สีขาวทุกสายพันธุ์รวมอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ทั้งหมด โดยมีดอกมะลิให้กลิ่นบางเบา เป็นกลิ่นพลังงานสะอาดหลักที่ทุกคนคุ้นเคย กลางวิหารมีลูกแก้วกลมใสวางนิ่ง มันไม่ส่องแสง ไม่พูด ไม่สั่ง เป็นเพียงจุดให้สายตาวาง ภายในยังมีพระพุทธรูปแก้วใส ไม่ได้ตั้งเพื่อบูชา แต่ตั้งไว้เพื่อเตือนใจว่า เมื่อจิตใส ความศักดิ์สิทธิ์จะเกิดขึ้นในใจของตนเองโดยไม่ต้องเรียกชื่อ การภาวนาเพื่อล้างจิตให้สะอาด ผู้ที่มาถึงวิหารไม่ได้รับคำสอนยาว ไม่ได้รับขั้นตอน มีเพียงหลักเดียวที่ผู้ดูแลรักษาไว้เสมอ ล้างเท่าที่จิตรู้สึกว่าควรล้าง หยุดเมื่อจิตรู้สึกว่าสะอาด บางคนล้างมือด้วยน้ำสะอาดซ้ำๆ บางคนเช็ดลูกแก้วอย่างช้าๆ บางคนนั่งเงียบ มองแสงสะท้อนบนพื้นหินอ่อน บางคนหายใจเข้าและออก พร้อมคำสั้นๆ ในใจ ใสแล้ว วาง ไม่มีใครบอกว่าพอหรือยัง เพราะความพอจะปรากฏเอง เมื่อสิ่งเกินหลุดออกจากใจ เมื่อใจเบา เมื่อความคิดหยุดเพิ่ม ผู้มาเยือนจะลุกขึ้น และเดินออกจากวิหารโดยไม่ต้องกล่าวลา ผู้ดูแลวิหารไม่ชี้นำผู้ใดให้เปลี่ยนโลก แต่เมื่อการล้างเริ่มต้นขึ้น มันเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องอย่างเงียบงัน จิตที่ค้างเริ่มคลาย ใจที่หม่นหมองเริ่มใส ผู้คนกลับไปพร้อมลูกแก้วบริสุทธิ์เป็นจุดยึดใจ ลูกประคำใสเพื่อเตือนการวาง และสมุดเปล่าสำหรับเริ่มต้นใหม่ พฤติกรรมค่อยๆ เปลี่ยน ผู้คนเลือกงานที่ทำให้ใจสะอาด เลิกเพ่งโทษผู้อื่น และเดินออกจากสังคมที่ทำให้จิตสกปรกอย่างเด็ดขาด ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะไม่จำเป็น จากเดิมที่ขายสิ่งไร้ค่า ผู้คนเริ่มสร้างและขายอุปกรณ์ทำความสะอาด จากอาหารที่เร่งเร้า กลายเป็นอาหารที่ดูแลอวัยวะภายในอย่างอ่อนโยน บางคนสอนการล้างจิตและล้างใจ ไม่ใช่ด้วยคำสอนยาว แต่ด้วยการทำให้คนทำได้ด้วยตัวเอง เศรษฐกิจเริ่มเบา สังคมเริ่มรับผิดชอบ เมืองเริ่มสะอาด ผู้มีอำนาจเริ่มจากสิ่งพื้นฐาน โครงสร้างความสะอาดของบ้านเมือง แคมเปญดูแลพื้นที่ให้สะอาดเกิดขึ้น ไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ แต่เพราะผู้คนไม่ทนกับความสกปรกอีกต่อไป ตลอดกระบวนการทั้งหมด ผู้ดูแลวิหารแก้วไม่ออกจากวิหาร เธอไม่ประกาศชัยชนะ ไม่รับคำขอบคุณ หน้าที่ของเธอยังคงเดิม คือรักษาความใสของพื้นที่ เธอแจกเพียง ลูกแก้วบริสุทธิ์ ลูกประคำใส และสมุดเปล่า เพื่อให้ผู้คนวางแผนชีวิตใหม่ด้วยมือของตนเอง และล้างจิตต่อไปเมื่อออกจากวิหารแล้ว แก่นแท้ของผู้ดูแลวิหารแก้วไม่ใช่การเป็นผู้พิเศษ ไม่ใช่การสร้าง ไม่ใช่การเพิ่ม และไม่ใช่การช่วยผู้ใด เธอเกิดมาเพื่อเรียนรู้โลกมนุษย์ เพื่อเข้าใจความไม่สมดุลในใจของตนเอง เมื่อเข้าใจแล้ว สิ่งเดียวที่เธอทำคือการล้าง ล้างความคิดที่เกิน ล้างความยึด ล้างความหลงว่าเราต้องทำอะไรให้โลก เราไม่ได้เกิดมาเพื่อช่วยใคร เราเกิดมาเพื่อรับผิดชอบจิตของตนเอง ผู้ดูแลวิหารแก้วล้างเพียงสิ่งเดียวคือจิตของตนเอง และรักษาความใสนั้นไว้ ไม่ใช่เพื่อความดี ไม่ใช่เพื่อบุญ แต่เพื่อไม่สร้างคาบใหม่ เมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึง เธอไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเลือกภพ ไม่ต้องไปที่ใด เพราะจิตที่ใสจะนำทางกลับเอง กลับสู่วิหารแก้ว ซึ่งไม่ใช่สถานที่ แต่คือสภาวะของจิตที่ไม่หลงอีกต่อไป เมื่อใสแล้ว ผู้ดูแลก็หมดหน้าที่ วิหารก็หมดหน้าที่ของตนเองในที่สุด